เรื่องว้าวุ่น วัยรุ่นกินโปร ยาเสพติดสูตรผสมโคตรอันตราย ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกิดเหตุวัยรุ่นชาย อายุ 21 ปี เสียชีวิตภายในห้องพักพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยมีสาเหตุมาจากการกินโปรทำให้สังคมหันมาสนใจสถานการณ์สารเสพติดสูตรผสมชนิดนี้อีกครั้ง ซึ่งต้องบอกว่าประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมมาอย่างยาวนาน ทั้งนี้การกินโปรก็คือการนำยาโปรโคดิน ตัวยาที่มีส่วนประกอบของโปรเมทาซีน หรือยาทรามาดอลและตัวยาอื่นๆ มักนำมาเป็นส่วนผสมเครื่องดื่ม จนเกิดกลายเป็นสารเสพติดที่ทำให้เกิดอาการมึนเมาเคลิบเคลิ้มคล้ายดื่มแอลกอฮอล์ กล่าวสำหรับโปรโคดิน เป็นยาแผนปัจจุบันชนิดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มยาต้านฮีสตามีน หรือยาแก้แพ้ มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการไอจาม น้ำมูกไหล ผื่นคัน ที่เกิดจากภูมิแพ้ ตลอดจนอาการเมารถ เมาเรือ เป็นตัวยาออกฤทธิ์กล่อมประสาท บรรเทาอาการปวด คลื่นไส้ อาเจียน นิยมใช้ในช่วงก่อนและหลังผ่าตัด ส่วนทรามาดอล อีกหนึ่งยาที่มาแรงสุดๆ อยู่ในเวลานี้นั้น เป็นยาแก้ปวดในกลุ่มโอปิออยด์ออกฤทธิ์คล้ายกับมอร์ฟีนแต่เบากว่า หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปจะบรรจุอยู่ในแคปซูลสีเขียวเหลือง โดยใช้บรรเทาอาการปวดระดับปานกลางถึงรุนแรงในผู้ที่มีอาการปวดแบบเฉียบพลันหรือเรื้อรัง เช่น อาการปวดหลังผ่าตัด อาการปวดจากกระดูกหัก บาดแผล โรคมะเร็ง ข้อเสื่อม ข้ออักเสบรูมาตอยด์ปวดกระดูกและกล้ามเนื้อ และอื่นๆ นายแพทย์ สุรโชค ต่างวิวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา อย.เปิดเผยรายงานว่าพบการลักลอบขายยาทรามาดอลในร้านที่ไม่มีเภสัชกร ตลอดจนมีการลักลอบผลิตยาปลอมออกมาขาย เพื่อหวังผลนำไปประกอบเป็นยาเสพติดอื่น ด้วยเหตุนี้กระทรวงสาธารณสุขจึงมีแนวทางว่าควรควบคุมให้สั่งจ่ายโดยแพทย์ในสถานพยาบาลเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สมาคมร้านขายยาคัดค้านมาตรการดังกล่าว โดยเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขออกมาตรการควบคุมที่เข้มงวดขึ้นสำหรับร้านขายยาจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ไม่เช่นนั้นจะเพิ่มภาระให้กับโรงพยาบาลมากจนเกินไป ดังนั้นคงต้องติดตามสถานการณ์ยาเสพติดสูตรผสมที่แพร่ระบาดวัยรุ่นอย่างใกล้ชิด เพราะแม้จะมีการควบคุมสักเพียงใด ก็ยังคงมีการลักลอบซื้อขายนำตัวยาเหล่านี้ไปผสมเครื่องดื่มต่างๆ อย่างแพร่หลายดังที่เห็นในปัจจุบัน